ยังไงนะ
งานวันนี้เป็นไงบ้างคะเฮ้ยมาเจอแฟนเยอะมากเลย
เป็นไงโฟร์
เป็นไง อ๋อ ดีครับ ก็เป็นงานแรกหลังจากคอนเสิร์ตจบเลยครับ ก็เป็นแบบว่าคนเยอะมากเลย ดีใจ ไม่ได้ยินเหรอ
ไม่ได้ยินว่า
ดีใจจ้ะ
บอกแล้ว
ดีใจ ดีใจ
อ๋อดีใจแฟนคลับมาเชียร์เยอะมากเลยนะคะ
ใช่
ได้ยินได้ยิน
กลางกล้องเลยเหรอ
เออดัง
จริงเหรอแฟนแฟนต่างชาติก็ร้องเหรอ
ใช่ใช่
ว้าว โอเค ขอบคุณครับ
เพราะหลังจากคอนเสิร์ตอันนี้ถือเป็นโชว์แรกของที่ได้มาร้องเพลงตัวเองไหมอีเวนต์
หลังจากคอนเสิร์ตไปโชว์แรกครับ
เออ
ปลื้มปิติหัวจิตหัวใจมากครับ
ใช่แล้ว ก็ลองผิดลองถูกกันไป
อ่ะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคอนเสิร์ตที่ผ่านมาโอ้ย
โอ้โห สนุกมาก แล้วก็แบบว่าคนไปดูเยอะมากครับนะครับ แล้วก็แบบว่า <laughs> แล้วก็แบบว่าสามรอบแล้ว แล้วก็แบบว่าเหนื่อย
จะมีนะ
ใช้พลังงานเยอะ แล้วเจมีไนน์ก็ได้รับการบาดเจ็บนิดหน่อย
เออ
ที่ข้อเท้านิดหน่อย
บาดเจ็บจากอะไรคะ
บาดเจ็บจากการ แล้วก็แบบว่าอะไรอะ
เออแบบว่าอะไรดีอะ
แบบว่าอะไร
อ่ะสรุปเจมีไนน์เป็น
แบบว่า
ทำไมเอ่ย
อะไร
เป็นไรครับเป็นไร
ผมไม่บอกครับ
ไม่แฟนคลับเขาก็เป็นห่วงเธอกัน
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมไม่ได้เป็นอะไรมากครับ
แล้วแล้วมันเป็นอะไรเอ่ย
ผมไม่บอกครับ
เอาไม่บอกด้วยเหรอทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่บอก
โฟร์ทเจมส์เขาเป็นไร
โฟร์ทบอกหน่อยเออ
โฟนก็ไม่รู้ผมก็ไม่บอก
อ่า รู้รู้รู้ เพราะว่าเจมส์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอะไรที่หัวเข่าไม่รู้อ่ะ เพราะว่าเขาแบบว่าเหมือนกระโดดผิดท่าหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ตอนโชว์อะไรเงี้ย
ตอนนี้หาย
อุบัติเหตุนิดหน่อย
แต่ว่าเป็นเป็นตั้งแต่ก่อนรอบสองใช่ไหมคะ
ตอนรอบสองครับ
เออแล้วมันมีผลไหมอ่ะ
รอบสอง
มีครับ ก็กระเพกกระเพกไปเพลงรักครับ
แต่ตอนนี้หายหรือยังคะ
ยังไม่หายครับ
แล้วต้องไปหาหมอไหม
ไปหาหมอเปล่า
หายแล้วครับ
หมอว่าไงบ้าง
ไม่บอก
ไม่บอกอีกแล้วทำไมถึงไม่บอก
ไม่หมอหมอบอกว่าเดี๋ยวก็หายแล้วแข็งแรงขนาดนี้เก่งขนาดนี้เดี๋ยวก็หาย
เออ
เออ
แล้ว
หมอไม่ได้แบบว่าให้พัก
เอออันนี้หมอบอกหรือหมอบอก
หมอไม่ได้แบบให้พักขาไปก่อนกระโดดโลดเต้นอะไรอย่างเงี้ยหรอ
หมอให้พักขาครับ <laughs> แต่ว่าเราก็มาโชว์ตัวให้ทุกคนดูไงเพราะเรารักทุกคนมาก
แต่เราพักไหม
จริงๆเขาต้องให้พักอีกนานแค่ไหน
ๆเย่ เขาก็แค่ให้พักเฉยๆไม่ได้มีอะไรก็มันก็ยังเดินได้อยู่นะ
เออก็รู้แล้ว
เออเราไม่กลัวหรอแบบว่าเออเอาไปใช้งานเดี๋ยวมันจะเป็นหนักกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวผมไปเตะบอลกับโฟนเลย
เอออ่ะ
เออ
ใช่
อ่ะในคอนเสิร์ตตอนแรกเมื่อวันเมื่อวันนั้นที่คอนเสิร์ตโค้ชบอกว่าจะไม่ร้องไห้แต่ก็
ไม่ได้ไม่ได้ร้องนะ
มีร้องไห้โชว์นะคะ
ไม่ได้ร้องนะ
แค่นั้นแค่น้ำตาไหล
แค่น้ำตาไหลเฉย
เออ
มันประทับใจแค่ไหนคะ
ๆ รับภูมิใจภูมิใจ เพราะว่าแม่ดูสองรอบเลย
อืม
ใช่
ไอเจมส์เป็นยังไง
ครับ
เป็นไงคะเพราะว่าคุณพ่อ
ผมไม่ได้น้ำตาไหลครับ
คุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย
ผมเอ่อดีดีใจครับดีใจ เป็น Impact อะมันก็แบบเป็นเป็นเรียกว่าอะไรอะเป็นเวทีที่ศิลปินหลายคนก็ใฝ่ฝันที่จะไปเนาะก็เราได้ไปแล้ว แล้วก็ไปสองรอบเลย ก็ดีใจครับดีใจที่
ค่ะ
มีคน support ล้นหลามขนาดนี้
ในคอนเสิร์ตมีเซอร์ไพรส์ด้วยคุณคุณเจอเซอร์ไพรส์
แขกรับเชิญเออ
ผมเจอเซอร์ไพรส์หนักมาก
เอ
เออ
อคุณเสียอาการหนักมากนะคะ
ความรู้สึกเรา
ผมพูดไม่รู้เรื่อง
เล่า เล่าถึง moment นั้นหน่อยว่าแบบมันยังไง
เอ่อตอนนั้นผมคือจริงๆอ่ะวันแรกอ่ะผมจะไม่มี guest จะมี guest แค่วันที่สองเพราะว่าพี่หนึ่งว่างแค่วันที่สอง
อืม
แล้ววันแรกเนี่ยผมไม่มี guest เพราะจริงๆผมชวนหลายคนมากไม่มีใครว่างเลยผมก็ชวนพี่นนท์ไปใช่ไหมแล้วพี่นนท์ก็บอกเขาไม่ว่าง
อืม
แล้วผมก็เลยแบบอ่ะงั้นร้องเพลงเขาสองเพลงแล้วกัน
อ่า
แต่ว่าเขามาเขามาในเพลงแรกทุกอาทิตย์ที่สวยงามมาเซอร์ไพรส์แล้วตอนช่วงพูดคุยเนี่ยผมก็คุยไม่รู้เรื่องว่าอะไรวะอะไรนี่มันคือความจริงหรือนี่มันภาพโฮโลแกรม ก็แต่ก็แต่ก็ดีใจครับดีใจมากเลยครับดีใจ
ตอนแรกคือตอนที่เรารู้ว่าเฮ้ยวันแรกของเราจะไม่มีแบบไม่มี guest อะรู้สึกยังไง
ก็ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็รู้สึกแบบก็ทำโชว์ตัวเองให้ดีที่สุดใช่
แต่พอเขามาก็
เข้ามาก็เติมเต็มส่วนนั้นครับ
เออ ส่วน
I love you man
เออส่วน
ผมจะบอกรักพี่พร่ำเพรื่อไปอย่างนี้ต่อไปครับ
เออ แต่วันนี้ยังไม่ได้บอกนะยังยังไม่
เอาวันนี้วันนี้บอกหน่อย
I love you I love you idol นนทนนท์นะ
ได้เรียกเลยนะ ส่วนฝั่งนู้น
กับโบทนะคะ
อ่า
เป็น
อ่า
ส่วนโฟนนี่ก็คือชวนทุกคนลง
ยังไงบ้างกับแขกเรา
TikTok นะคะท่าเต้นคุณนะ
ใช่ครับถือโอกาสโปรโมทเพลงเลยครับน่ารักครับน่ารักทั้งคู่เลยทั้งแอลลี่ก็แอลลี่ก็เก่งมากเลยผมก็เลยแบบว่าชวนเขามาคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วก็พิกซี่ก็เก่งมากๆพิกอ๋อตกใจโทษทีครับอ่าพิกซี่อะครับพิกซี่อ่าเห็นว่าเขาซ้อมคิวเขาซ้อมกับผมแค่หนึ่งครั้งเองแล้วก็แบบว่าโชว์จริงเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่าเก่งมากๆแต่ละคน
อย่างอย่างเจมีไนน์เนาะอ่าเรื่อง guest ก็ชัดเจนนะพี่หนึ่งทำงานวงการเป็นแบบพี่โนตก็เป็นไมค์นะสองคนนี้ทำไมคุณเลือกสองคนนี้ไอ้สองสองศิลปินนี้อะ
อ่าเพราะความสามารถครับความสามารถล้วนๆเลยไม่มีแบบว่าไม่มีแบบว่าชอบเลยไม่มีเลยครับ
เอาใหม่ถามเจมีไนน์ทำไมโฟร์ทเลือกสองคนนี้ทำไม
ผมคงจะพูดไม่ได้
ชื่นชอบครับติดตามผลงานเพราะว่าอ่าแอลลี่กับพิกซี่เนี่ยน่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แววเก่งมากๆใช่ก็เลยแบบว่า
พอผ่านไปแล้วสองรอบคนดูแบบดูเยอะมากอะไรเงี้ยจะแบบจะเห็นอีกรอบไหมคะจะแบบมาจัดว่าหมายถึงว่าแบบ
เฮ้อฮะ
คอนเสิร์ตหน้าเหรอครับ
มาจัดเออมาเออมา encore อีกรอบ
โอ้เดี๋ยวรอก่อน
คอนเสิร์ตหน้าเหรอ
รอก่อนแล้วกันเพราะว่าเพิ่งจบไปแต่ว่าก็คิดว่าถ้าแฟนๆอยากดูก็ต้องต้องมีอีกครับผม
ใช่น่าจะต้องมีอีกก็ได้
ถ้าทุกคนอยากดูนะถ้าทุกคนได้
ครับเสร็จแล้วเหรอ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
เก่งมากจ้า